สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ วัน วันนี้วัน อันนี้เป็นคลิปของวันศุกร์นะคะ อย่าลืมมาไปลุ้นวันเสาร์ด้วยเด้อ วี ไอ พี สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด เก้า สามตัวก็ เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม สาม เจ็ด หนึ่ง เนาะ คือเพื่อนๆจะจับคู่ขี้ก็ได้นะ สอง สอง สี่ หก สี่ สี่ หก หก สี่ หก สี่ หก แปด เนาะ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า เนาะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ หกกับเก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ หนึ่ง หก สาม แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หก หก เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า นะ จับคู่ก็ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก หก สี่ เนาะ สี่กับหกมาเหมือนกันเด้อ สี่ หก เก้า มาเหมือนกันต่างกัน หนึ่ง กับ เจ็ด นะคะ ก็ เจ็ด หนึ่ง เก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาไปลุ้นวันเสาร์ด้วยเด้อ วี ไอ พี จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมศุกร์เสาร์ลุ้นด้วยกันนะคะ โชคดีทุกคนนะ